สารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโตกที่นี่สถานีบ้านโตกทางชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดจะมาตรวจสอบอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขาบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขาบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดที่สถานีบ้านโป่งในทางชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขาบวนที่สองห้าหนึ่ง ต้นทางสถานีพนบุรีสุดปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ขอความการุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดาทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อตอบของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุมสถานีคลองสาพชต สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของาการาารถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ